ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ย
อุ๊ย
อะไร
ในสคริปต์ไม่มีอย่างนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ ตั้งแต่มาอยู่กรุง
มาไม่มาใช่ไหมวันนี้เลยกล้า จ้า
จ้า
ไม่เราจะบอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
อ่า
เห็นไหม
ฮะ
น้ำมูกเริ่มมาแล้วเริ่มเป็นหวัดแล้ว
โอ้ย จะสู้ในคนดูทำไม
โหยเหม่งถ้าไม่ใช่เหม่งเขาก็ไม่กล้าหรอกทำไม นั่นแหละช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเลยไม่ค่อยสบายไง
อ่า
เป็นแบบ เป็นภูมิแพ้อ่ะแบบเป็นภูมิแพ้อ่ะ
ภูมิแพ้อะไร
แพ้อะไรไม่รู้ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพอ่ะ
อืมเขาก็แพ้ ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ย มันแบบต้องหาหมอทุกวัน สงสัยต้องย้ายจังหวัดแล้วแหละ
ไปอยู่จัง ไปไปอยู่จังหวัดไหน
จังหวัดไหนดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วกัน
แหม